ได้มาแบบนี้ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ไปกันได้เลยค่ะ
คนเลยค่ะ ก็เติมแป้งเข้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ที่พี่ทำปาท่องโก๋วันนี้ก็เพราะว่า วันนี้ลูกสะใภ้เขาจะจัด เหมือนกับว่าจะเชิญแขกมาที่บ้านด้วยนะคะ พอเวลามีใครมาที่บ้านเนี่ย คนที่เป็นผู้ไปเยือนเนี่ยจะต้องทำขนมหวานคนละชิ้น หรือไม่ก็บางคนถ้าขยันก็อาจจะทำหลายอย่างก็ได้นะคะ แต่จินานึกไม่ออกว่าจะทำอะไรดี ถ้าทำปาท่องโก๋ ก็เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าทานร้อนๆแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาจะชอบปาท่องโก๋กันมากเลยนะคะ ยิ่งภาคใต้หรือไม่ก็มีหลายๆประเทศนะคะ ที่ว่ามีปาท่องโก๋ ทานเป็นมื้อเช้า เอาเป็นว่า จินานวดได้ที่แล้วนะคะ พักแป้งให้ขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะ จินาจะพักประมาณสองชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ พักแป้งแบบง่ายๆกันเลยนะคะ เอาจานมารองไว้ เอาจานมาปิดไว้นะคะ เดี๋ยวจินาจะย้ายไปตั้งในที่อุ่นๆนะคะเพื่อนๆ ใช้ไม้คลึงเลยนะคะเพื่อนๆง่ายดี นานมากเลยนะคะที่จินาไม่ทำขนมอ่ะ รอบนี้มาทำปาท่องโก๋ดูสิว่าจินาจะทำสำเร็จไหมนะคะเพื่อนๆ แบ่งเป็นสองส่วนแล้วนะคะ มาเล่นเหมือนกับมาเล่นขายของเลยนะคะ โอเค โอ้ประมาณว่าตัวไม่เท่ากันเลยนะคะ แบบว่าเพิ่งหัดใหม่ก็แบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็ประมาณว่าทดลองทอดดูนะคะ รอบนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสำเร็จอ่ะ ไม่ค่อยสวยเลยอ่ะออกมา แต่ไม่เป็นไรพี่สู้นะคะ พี่จะทำ เป็นอะไรนะตอนต่อไปนะคะ ปาท่องโก๋ของพี่จะต้องมีตอนต่อไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าพี่จะต้องทำปาท่องโก๋ให้สำเร็จให้ได้ ไม่เชื่อก็ลองดูนะคะ อันนี้ไม่ใช่รายการสอนทำอาหารนะคะ รายการหัดทำอาหารด้วยกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ ประมาณว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสำเร็จ ลองมาลุ้นกันต่อไปนะคะ เพื่อนๆว่าจินาจะทำปาท่องโก๋สำเร็จไหม ดูนะคะเพื่อนๆ ดูเหมือนมันจะพองดีมากเลยนะคะ แต่จินาขอบอกความลับอยู่นิดนึงนะคะเพื่อนๆ จินาลืมใส่เกลือค่ะ เนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถึงพลาดไปได้ อาจจะเป็นเพราะว่าอ่านสูตรยังไม่จบ แล้วก็ เตรียมทำนู่นทำนี่ก็เลยกลายเป็นว่าลืมใส่เกลือเข้าไปนะคะ ไม่เป็นไรก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าจะหัดเราจะหัดทำขนมไปเรื่อยๆเลยนะคะ จินาจะลองชิมอันนี้ดูนะคะว่ามันจะโอเคหรือเปล่า มันก็กรวงอยู่นิดนึงนะ แต่น้ำมันเยิ้มอ่ะ เออใช่กรวงสำเร็จนะ โอเค ผ่านค่ะเพื่อนๆ โอเคนะ ขนาดลืมใส่เกลือนะ ถ้าได้จิ้มกับนมนี่โอเคเลย เดี๋ยวเรามาทานกันตอนที่ว่าจิ้มกับนมดูนะคะเพื่อนๆ ทำไมรู้สึกว่ามันแข็งๆนะ พอโยนเข้าไปแล้วมันจะเสียงป๊อกป๊อกป๊อก ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่เหมือนที่เคยกินที่เมืองไทยเลยนะ จะต้องมีตอนต่อไปนะคะ เพื่อนๆกับปาท่องโก๋เนี่ย ลองชิมดูนะคะอันนี้ มันก็กรวงดีอะนะ แต่ว่ามันกรอบๆอะไม่เข้าใจ อืม อร่อย
คลิปนี้จินาก็ขอลาเพื่อนๆก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จินาก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกันนะคะ มีความสุขในทุกๆวันค่ะ บ๊ายบายค่ะ